พอเริ่มเรื่องก็ไม่ต้องรอต้องสารต่อ ให้กระเตื้อง อยากให้หลานนั้นรุ่งเรือง เป็นเจ้าเมืองคนใหม่ ต้องใช้สมองของเมืองถึงจะเกิดเรื่องแต่คราว เราทำเพื่อหลานของเรา นั่งคิดทุกข่าวควรใคร ใครจะเดือดร้อนเพราะเรา ก็เรื่องของเขา อะไร
เศร้าที่สุด บุตรฝ่ายซ้าย กลัวหมดความหมายหม่นมองขาทั้งคู่เคียง คู่ครองมันสุดเรียกร้องโชคร้ายต้องนั่งคุณคิดยังขัดข้องเพราะเราเป็นน้องลูกเมียน้อย มันไม่ค่อยดี มีปมด้อยอกลูกเมียน้อยนึกหน่ายเขาไม่นิยมรัชทายาทคงหมดอำนาจหวังใน
ในความศรัทธา ฟังข้าเถิดท่าน มันคงอีกนานยิ่งนัก คงไม่รุ่งเรืองในเรื่องความรักอีกครั้งเรื่องอยากเป็นใหญ่ เราอยากมุ่งหวังสร้างประวัติ อยากปฏิวัติ โดยไว ถวายบังคมพระท่าน ท่านลง
ว่ายังไงเลยหลาน
ฟ้า ส่งให้ข้าทัศยุมาเกิด ทำไมกันเล่า ต้องส่งให้อารยัน มาเป็นมารหัวใจของข้าด้วย ตามคติยราชประเพณี โอรสฝ่ายขวาเท่านั้น ถึงจะได้ขึ้นครองราชย์ มีหนำซ้ำ หญิงคนที่ข้ารัก นั่นคือเรวดี ต้องตกต้อง เป็นพระคู่มั่น ของไอ้อารยัน